กนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดอาหะกล่าวแล้วว่า ภาติกาข้าแต่พี่ตะวังอันว่าท่านกเถสิกล่าวแล้ววจนังซึ่งคำกิ่งอะไร ตะวังอันว่าท่าน มาตริคันเมื่อมารดามะตายะตายแล้ว เม ลัทโทเป็นผู้อันเราได้แล้ว มาตาวิยะเรากะอันว่ามารดาอสิย่อมเป็น ปิตริคันเมื่อบิดามะเตตายแล้วเมลัทโทเป็นผู้อันเราได้แล้วปิตาวิยะเรากะอันว่าบิดาอสิย่อมเป็น มหาวิภาโวอันว่าสมบัติใหญ่ เคเหในเรือนโวของท่านทั้งหลายอธิมีอยู่ ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอาชาวสันเตหิ ผู้อยู่ครอบครองอยู่ เคหังซึ่งเรือนเอวะนั่นเทียว สักกาอาจกาตุงเพื่ออันกระทำปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลาย ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมาอากถะอย่าได้กระทำแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ มหาปาโลอันว่ามหาบาลอาหากล่าวแล้วว่า ตาตาแน่พ่อ ธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนาสัตถุของพระศาสดามยาอันเราสุตาฟังแล้ว หีเพราะว่า อาทิมัชฌะปริโยสานะกัลยาณธรรมโม อันว่าธรรมอันงามในเบื้องต้นและท่ามกลางและที่สุดลงรอบ สัทธาราอันพระศาสดาเทสิโตทรงแสดงแล้ว อาโรเปตวายกขึ้น ติลักขณังสู่ลักษณะสามสันหะสุขุมังทั้งละเอียดทั้งอ่อน โสอาทิมัชฌะปริโยสานกัลยาณธรรมโม อันว่าธรรมอันงามในเบื้องต้นและท่ามกลางและที่สุดลงรอบนั้น มยาอันเรานสกาไม่อาจปุเรตุงเพื่ออันให้เต็มอาคารมัชเช ในท่ามกลางแห่งเรือน ตาตาแน่พ่ออาหังอันว่าเราปปชิตสามิจักบวชอิติดังนี้ โสกนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดอาหากล่าวแล้วว่าภาติกาข้าแต่พี่ อาปิจาเออก็ตุมหีอันว่าท่านทั้งหลายตรุณาเป็นคนหนุ่ม โหทะย่อมเป็นตาวะกร ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปปชิตสถาจักบวชมหลกะกาเล ในการแห่งตนเป็นคนแก่ อิติดังนี้ โสมหาปาโลอันว่ามหาบาลนั้นอาหากล่าวแล้วว่า ตาตะแน่พ่อ หิก็ หัตถปาทาปิ แม้อันว่ามือและเท้าทั้งหลายอัตโนของตนมหาลกัสสะของคนแก่ อนัสวา เป็นอวัยวะไม่เชื่อฟังโหนติย่อมเป็น นะวัตตันติย่อมไม่เป็นไปวะเสในอำนาจปณะก็กิมังคังอันว่าองค์อะไรเล่า ญาตกาอันว่าญาติทั้งหลาย วัตติสันติจักเป็นไปวะเสในอำนาจ อาหังอันว่าเราโสนั้นนะกโรมิจะไม่กระทำวจนังซึ่งคำตวะของเจ้า อาหังอันว่าเราสมณปฏิปติ ยังการปฏิบัติแห่งสมณะปุเรสามิจักให้เต็ม หัตถปาทาอันว่ามือและเท้าทั้งหลายปุคคลสะของบุคคลยัสสะใด ชลาชัชริตา เป็นอวัยวะถึงแล้วซึ่งความคลำคร่าเพราะชรา อนัสวาเป็นอวัยวะไม่เชื่อฟังโหนติย่อมเป็น โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้น วิหตัตถาโม มีเรี่ยวแรงอันชรากำจัดแล้วจริสติจะกระทำธรรมังซึ่งธรรมกะถังอย่างไร ตาตะแนะพ่ออะหังอันว่าเราปปชิตสามิจักบวชเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้